อิสรภาพแห่งใจที่ไม่ยึดมั่น ตอนที่ 1 เมื่อใจเริ่มรู้จักการวาง ในชีวิตของเรา มีหลายสิ่งที่เราแบกไว้ โดยไม่รู้ตัว เรายึดมั่นในความคิดของตัวเอง ยึดมั่นในภาพลักษณ์ที่อยากให้คนเห็น ยึดมั่นในความถูก ความดี ความสำเร็จ จนบางครั้ง ความยึดมั่นเหล่านั้นกลับกลายเป็นภาระของใจ ธรรมะสอนว่า ทุกข์เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น แต่การเข้าใจคำนี้ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆ มันต้องผ่านการเห็นด้วยใจจริง เพราะเราทุกคน ล้วนเคยทุกข์จากสิ่งที่เราไม่อยากปล่อย ใจที่ยึดมั่น ไม่ได้ผิด แต่มันยังไม่เข้าใจ การยึดมั่น ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย เพราะมันเป็นธรรมชาติของใจที่ยังไม่รู้ เหมือนเด็กที่ยังจับของแน่น เพราะกลัวหล่น เหมือนคนที่แบกของหนัก เพราะยังไม่รู้ว่ามีที่วาง เราทุกคนก็เช่นกัน เรายึดในสิ่งที่คิดว่าให้ความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นคน ความรัก ความถูกต้อง ความคิด หรือความดีของเราเอง แต่ในที่สุด เราจะค่อยๆเห็นว่า สิ่งที่เรายึดไว้ทั้งหมด มันก็แปรเปลี่ยนได้ทั้งนั้น เมื่อเห็นความไม่เที่ยง ใจก็เริ่มวาง เราจะไม่มีวันปล่อยวางได้ ถ้ายังไม่เห็นความไม่เที่ยงของสิ่งที่ยึด ลองมองย้อนในชีวิต สิ่งที่เราเคยคิดว่าขาดไม่ได้ วันนี้บางอย่างก็หายไปแล้ว บางคนที่เราคิดว่าจะอยู่ด้วยตลอดชีวิต วันนี้ก็กลายเป็นเพียงความทรงจำ บางเรื่องที่เราคิดว่าสำคัญนัก วันนี้กลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย นี่คือความจริงของชีวิตที่ธรรมะเรียกว่าอนิจจัง ความไม่เที่ยง เมื่อใจเริ่มเห็นตามนี้จริงๆ มันจะไม่ฝืนที่จะยึดอีก มันจะเริ่มวาง โดยไม่ต้องพยายาม การวาง ไม่ใช่การหนี แต่คือการเข้าใจ หลายคนเข้าใจผิดว่า การวางหมายถึงการไม่สนใจ แต่แท้จริงแล้ว การวางคือการเข้าใจอย่างถ่องแท้ เมื่อเราเข้าใจว่า สิ่งนี้ไม่เที่ยง เราจะไม่ต้องหนีจากมัน แต่จะอยู่กับมันได้อย่างสงบ การวางจึงไม่ใช่การละเลย แต่คือการรู้จัก อยู่กับสิ่งนั้น โดยไม่ให้มันครอบงำใจ เหมือนดอกบัวที่อยู่ในน้ำแต่ไม่เปียกน้ำ เราอยู่กับโลก แต่ไม่จมอยู่ในโลก ทุกการปล่อยวาง เริ่มจากการยอมรับ จะวางได้ต้องยอมรับก่อน เพราะถ้าใจยังต้าน ยังปฏิเสธ ยังไม่อยากให้มันเป็น ใจจะไม่มีวันปล่อย เมื่อเราเริ่มพูดกับตัวเองได้ว่า สิ่งนี้เป็นอย่างนี้เอง โดยไม่ต้องตัดสิน ใจจะเริ่มเบา บางเรื่องเราแก้ไม่ได้ บางคนเราเปลี่ยนไม่ได้ แต่เราวางได้ โดยการยอมรับว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ความยึดมั่นไม่ได้อยู่ในสิ่งของ แต่อยู่ในใจ เราอาจปล่อยสิ่งภายนอกไปได้ แต่ใจยังเก็บมันไว้ในความทรงจำ เรายึดความเสียใจไว้ เรายึดคำพูดของคนอื่นไว้ เรายึดภาพในอดีตไว้ อย่างแน่นหนา สิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอยู่ในใจเรานี่เอง ดังนั้น การวางไม่ได้หมายถึงการโยนของทิ้ง แต่คือการรู้เท่าทันใจ ที่กำลังเกาะอยู่ในสิ่งนั้น และค่อยๆคลายมันออกด้วยความเข้าใจ เมื่อใจเริ่มรู้เท่าทันใจของตัวเอง การปล่อยก็เริ่มเกิดขึ้น เราไม่ต้องฝืนวาง เพราะการฝืนคือการยึดในรูปแบบใหม่ สิ่งที่ต้องทำคือการเห็นว่าใจตอนนี้กำลังยึดอะไรอยู่ เห็นว่ามันทุกข์เพราะอะไร เห็นว่ามันกลัวการสูญเสียอะไร เมื่อเห็นอย่างชัด ใจจะค่อยๆวางเอง ไม่ใช่เพราะสั่งให้วาง แต่เพราะมันเข้าใจ อิสรภาพไม่ได้เกิดจากการได้ในสิ่งที่อยากได้ แต่จากการไม่ต้องได้เสมอไป เรามักคิดว่า อิสรภาพคือการได้ทำในสิ่งที่อยากทำ แต่แท้จริงแล้ว อิสรภาพที่แท้คือการไม่ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ เพราะยิ่งเราอยากควบคุม ใจเรายิ่งถูกควบคุม เมื่อใจยอมรับความจริงของโลก ว่าสิ่งต่างๆเป็นไปตามเหตุปัจจัย เราจะไม่เหนื่อยที่จะฝืนอีก เราจะเริ่มมีพื้นที่ในใจ พื้นที่ของความสงบ การวางไม่ได้หมายถึงการไม่มี แต่คือการไม่ถูกครอบงำ เรายังสามารถรักได้ ดูแลได้ ทำงานได้ แต่ทำด้วยใจที่ไม่ผูก ไม่รั้ง ไม่เรียกร้อง เพราะรู้ว่าทุกอย่างมีวันเปลี่ยน เมื่อใจไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง มันก็จะไม่ดิ้น ไม่กังวล และความสุขจะไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกอีกต่อไป เริ่มต้นวาง ด้วยสิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวัน ลองสังเกตดูว่าวันนี้เรายึดอะไรอยู่บ้าง บางทีแค่เรื่องเล็กๆก็ทำให้ใจเหนื่อยได้ ยึดคำพูดของใครบางคน ยึดความผิดพลาดเมื่อวาน ยึดความคาดหวังที่ยังไม่เป็นจริง คืนนี้ ก่อนนอน ลองหายใจเข้าเบาๆแล้วพูดในใจว่า สิ่งนี้ฉันวางได้ แค่พูดด้วยความอ่อนโยน ไม่ต้องรีบวางแต่ให้ใจได้เริ่มเรียนรู้การปล่อยเพราะการวาง คือการกลับบ้านของหัวใจ หัวใจของเรามักเดินออกไปไกล ไกลจากปัจจุบันไปอยู่กับอดีตและอนาคตแต่เมื่อเราปล่อยสิ่งที่แบกไว้ ใจจะค่อยๆกลับมาบ้านกลับมาที่ปัจจุบัน ที่ตรงนั้นเองคือที่พักของความสงบคืออิสรภาพที่แท้จริง ที่ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย ก่อนหลับในคืนนี้ ให้ใจได้พักไม่ต้องพยายามเป็นใคร ไม่ต้องแบกอะไรต่อไปอีก หลับตาเบาๆแล้วหายใจลึก รู้ว่ามีลมหายใจเข้า รู้ว่ามีลมหายใจออก แล้วพูดกับใจว่าคืนนี้ ฉันขอวางสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องถือไว้ ไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะหายไป เพราะสิ่งที่ควรอยู่ จะอยู่เอง สิ่งที่ควรไปจะไปเอง และใจ จะกลับมานิ่งสงบและเบา นี่คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพแห่งใจที่ไม่ยึดมั่น ตอนที่สอง เมื่อเห็นความจริง ใจเริ่มเป็นอิสระ ในโลกของความคิด เรามักเชื่อว่าความสุขเกิดจากการได้ และความทุกข์เกิดจากการเสีย แต่เมื่อเราเริ่มเดินบนหนทางแห่งธรรม เราจะค่อยๆเห็นว่าทั้งได้และเสีย ต่างก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ความสุขที่แท้จริง จึงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่ใจที่เข้าใจในสิ่งที่เกิด เมื่อเห็นความจริง ใจจะไม่ต้องต่อสู้กับชีวิตอีกต่อไป เรามักเหนื่อยเพราะใจเราต่อสู้กับความจริง อยากให้สิ่งที่ไม่อยากเกิด ไม่เกิดอยากให้สิ่งที่อยากได้อยู่ตลอดไป แต่ความจริงของชีวิตคือทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง เราห้ามไม่ให้ฝนตกไม่ได้ เราห้ามไม่ให้คนอื่นคิดต่างไม่ได้ เราห้ามไม่ให้ร่างกายแก่ เจ็บ หรือจากไปไม่ได้ เมื่อเห็นความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้ง ใจ จะเริ่มสงบ เพราะไม่มีอะไรต้องต่อสู้กับโลกอีกต่อไป ธรรมะคือการเห็นไม่ใช่การเชื่อ ธรรมะที่แท้ ไม่ได้อยู่ในตำรา แต่ซ่อนอยู่ในประสบการณ์ทุกขณะของชีวิต เราเห็นความสุขเกิดขึ้นแล้วดับ เห็นความโกรธเกิดขึ้น แล้วดับ เห็นความคิดวิ่งไป แล้วหายไป เมื่อเห็นเช่นนี้ซ้ำๆ ใจจะค่อยๆรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนไม่เที่ยง แม้แต่ตัวเราที่คิดว่าแน่นอนก็เปลี่ยนตลอดเวลา นี่คือการเห็นธรรม ไม่ใช่ด้วยตาแต่ด้วยใจที่ตื่น เมื่อใจเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา ใจก็เริ่มเป็นอิสระ ทุกความยึดมั่นเกิดจากคำว่าของเรา ความคิดของเรา ร่างกายของเรา ชีวิตของเรา แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจริงๆ สิ่งที่เรียกว่าของเราแทบไม่มีอยู่จริง ร่างกายนี้ไม่ได้เป็นของเราเพราะมันเปลี่ยนไปตามอายุและอาหารที่กิน ความคิดนี้ก็ไม่ได้เป็นของเรา เพราะมันเกิดขึ้นเองแล้วดับไปเอง แม้แต่ความรู้สึก ก็มาแล้วก็ไป เมื่อใจเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ ตัวเราใจจะเริ่มคลายเหมือนคนที่รู้ว่า เชือกที่เคยกลัวว่าเป็นงูมันไม่ใช่งูจริงๆเห็นความจริง ไม่ใช่เพื่อหนีแต่เพื่อเข้าใจ บางคนเข้าใจผิดว่าการเห็นความไม่เที่ยงคือการมองโลกในแง่ร้ายแต่แท้จริงแล้วมันคือการมองโลกตามความจริง เมื่อเราเห็นว่าทุกสิ่งแปรเปลี่ยน เราจะรู้จัก ใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า ไม่ประมาทกับเวลาที่เหลือ และไม่คาดหวังให้สิ่งใดอยู่ตลอดไป เพราะการเห็นความไม่เที่ยง ไม่ได้ทำให้เราหมดหวัง แต่มันทำให้เรารักสิ่งที่มีอยู่ อย่างรู้ว่ามันจะไม่อยู่ตลอดไป อิสรภาพไม่ได้อยู่ไกลจากเราแต่อยู่ตรงที่ใจหยุดดิ้น ใจดิ้นเพราะไม่พอใจในสิ่งที่มี ดิ้นเพราะอยากได้ในสิ่งที่ไม่มี ดิ้นเพราะกลัวจะเสียสิ่งที่รัก และดิ้นเพราะอยากให้สิ่งที่ไม่ชอบหายไป แต่เมื่อใจเริ่มเห็นว่า ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุการดิ้นจะค่อยๆหยุดไม่ใช่เพราะเราพยายามหยุดมัน แต่เพราะเราเห็นว่า มันไม่จำเป็นต้องดิ้นอีกต่อไป และในขณะนั้นเอง ใจก็เริ่มเป็นอิสระ ใจที่เห็นคือใจที่ว่าง เมื่อเห็นความจริงว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา ใจจะไม่ต้องแบก วางไม่ใช่เพราะไม่มีอะไร แต่ว่างเพราะไม่ยึดอะไร ในความว่างนั้น มีความเมตตาอ่อนโยน มีความสงบที่ไม่ต้องสร้าง มีความเข้าใจที่ไม่ต้องคิด ความว่างนี้เองคือ บ้านของใจที่ไม่ต้องหาที่ไหน เพราะมันอยู่ตรงนี้เสมอ เมื่อใจว่าง ความรักก็จะบริสุทธิ์ขึ้น ความรักที่ยึดมั่นจะปนด้วยความกลัว กลัวเสีย กลัวผิดหวัง กลัวไม่สมหวัง แต่เมื่อใจเริ่มเข้าใจความไม่เที่ยง ความรักจะเปลี่ยนจากการอยากครอบครอง เป็นการอยากให้ เรายังรักได้ แต่ไม่ผูกพัน เรายังดูแลได้ แต่ไม่แบกไว้ในใจ เพราะรู้ว่าทุกสิ่งมีทางของมันเอง นี่คือความรักที่เป็นอิสระ ความรักที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่ความอยาก เห็นความทุกข์ไม่ใช่เพื่อจม แต่อยู่เพื่อเข้าใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่ารู้ทุกข์ไม่ใช่เพื่อให้หนีจากมัน แต่เพื่อให้เข้าใจว่าทุกข์เกิดจากตัณหา และตัณหาเกิดจากอวิชชา เมื่อเรามีปัญญาเห็นว่าทุกข์ก็เกิดดับได้ ใจจะไม่จมกับทุกข์นั้นอีก เพราะรู้ว่ามันก็เป็นเพียงอีกสภาวะหนึ่ง เหมือนเมฆที่มาปกคลุมท้องฟ้า แต่สุดท้ายก็ผ่านไป เมื่อเห็นความจริงของทุกข์ ใจก็เห็นทางพ้นทุกข์ ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือประตูที่เปิดไปสู่ความเข้าใจ ถ้าไม่มีทุกข์ เราจะไม่รู้จักปล่อย ถ้าไม่มีความผิดหวัง เราจะไม่รู้จักยอมรับ ถ้าไม่มีความสูญเสีย เราจะไม่รู้จักคุณค่าของสิ่งที่มี เมื่อเห็นว่าทุกข์คือครู เราจะไม่หนีจากมันอีก แต่จะวางใจอยู่กับมันอย่างรู้เท่าทัน นี่แหละคืออิสรภาพที่เริ่มงอกในใจ ใจที่ไม่ยึดคือใจที่เข้มแข็งที่สุด บางคนคิดว่าการไม่ยึดคือการเย็นชา แต่แท้จริงแล้วใจที่ไม่ยึดคือใจที่อ่อนโยนและมั่นคงที่สุด เพราะมันไม่หวั่นไหวตามสิ่งภายนอก มันเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ไม่จมกับมัน มันรู้ว่าทุกอย่างมีเวลาเกิดและเวลาไป ใจเช่นนี้ไม่ใช่ใจที่ไร้ความรู้สึก แต่มันคือใจที่มีปัญญาและเมตตาในเวลาเดียวกัน เมื่อเห็นความจริง ใจจะเริ่มวางอย่างเป็นธรรมชาติ เราจะไม่ต้องสั่งใจให้วาง เพราะเมื่อใจเห็นแล้วว่า มันไม่มีอะไรให้ยึด การวางจะเกิดขึ้นเอง เหมือนมือที่ถือของร้อนอยู่ เมื่อรู้ว่ามันร้อน ก็วางเองโดยไม่ต้องมีใครบอก การเห็นคือจุดเริ่มต้นของการวาง และการวาง คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ ก่อนหลับในคืนนี้ คืนนี้ ไม่ต้องพยายามทำให้ใจสงบ แค่ปล่อยให้ใจ เห็นสิ่งที่เป็น เห็นความคิดที่ไหลมา เห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น แล้วไม่ต้องผลัก ไม่ต้องดึง เพียงแค่รู้ว่ามันเป็นแค่สิ่งที่เกิด แล้วก็ดับ หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ พูดกับใจว่า ฉันเห็นแล้ว และฉันไม่ต้องยึดอีกต่อไป แล้วปล่อยให้ใจค่อยๆเบา คืนสู่ความสงบที่ไม่ต้องสร้าง นี่คือความอิสระอันแท้จริงของหัวใจ ตอนที่ 3 ใจที่ไม่ยึด คือใจที่เป็นอิสระโดยสมบูรณ์ ทุกคนต่างแสวงหาอิสรภาพ บางคนแสวงหาด้วยอำนาจ บางคนแสวงหาด้วยทรัพย์ บางคนแสวงหาด้วยความรู้ แต่ไม่ว่าเราจะมีมากแค่ไหน ถ้าใจยังยึดมั่นอยู่ในตัวเรา เราก็ยังไม่เป็นอิสระ เพราะอิสรภาพที่แท้ไม่ได้อยู่ภายนอก แต่มันเกิดขึ้นในใจที่รู้จัก วาง เมื่อใจไม่ยึด ความทุกข์ก็ไม่มีที่ยึดอยู่ ทุกข์ไม่สามารถอยู่ได้ หากไม่มีที่เกาะ เหมือนเปลวไฟที่ต้องอาศัยเชื้อเพลิง เมื่อใจหยุดยึด ความทุกข์ก็หมดเชื้อจะลุกต่อ เรามักคิดว่าต้องกำจัดความทุกข์ แต่ความจริง แค่หยุดยึดมันไว้ มันก็จางไปเอง ความโกรธ ความกลัว ความเศร้า ไม่ได้มีอำนาจมากเท่าที่เราคิด มันอยู่ได้ เพราะใจเราให้ที่อยู่แก่มัน เมื่อใจไม่ยึด ความทุกข์ก็ไม่อาจอยู่ได้อีก ใจที่ไม่ยึด ไม่ได้ไร้ความรู้สึก แต่รู้โดยไม่ถูกกลืน ใจที่ไม่ยึด ไม่ได้เย็นชา หรือเฉยชา แต่มันมีเมตตาที่สงบ เมื่อเห็นใครทุกข์ ใจจะเข้าใจโดยไม่ทุกข์ตาม เมื่อเห็นสิ่งดี ใจจะยินดีโดยไม่หลงเพลิน เมื่อมีเรื่องเศร้า ใจจะรู้แต่ไม่จม เพราะมันเห็นความเป็นจริงของทุกสิ่งว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องหนี แค่รู้ตามจริง ใจก็เป็นอิสระ เมื่อใจไม่ยึดในตัวตน ความกลัวก็หมดสิ้น ความกลัวเกิดจากการมีตัวเราที่ต้องปกป้อง กลัวเสีย กลัวหมด กลัวเจ็บ กลัวตาย แต่เมื่อเห็นว่า สิ่งที่เรียกว่าเราก็เป็นเพียงการปรุงแต่ง ความกลัวจะค่อยๆสลาย เพราะไม่มีใครต้องกลัวตาย เมื่อเห็นว่าไม่มีใครที่เกิดจริง สิ่งที่ตายคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลง แต่ธรรมชาติของความรู้ตัวไม่ได้ตาย มันเพียงเปลี่ยนรูป เปลี่ยนภาวะ นี่คืออิสรภาพที่ลึกที่สุด เมื่อใจไม่กลัวแม้แต่การสูญสิ้นของตัวตน ใจที่ไม่ยึดอยู่กับโลกได้อย่างอ่อนโยน แม้โลกยังหมุนไปตามเหตุปัจจัย แต่ใจที่ไม่ยึดจะอยู่กับโลกอย่างเบา สามารถทำงานได้โดยไม่แบก สามารถรักได้โดยไม่ครอบครอง สามารถให้ได้โดยไม่หวังผล เพราะรู้ว่าทุกอย่างเป็นของธรรมชาติ ไม่ใช่ของเรา เราจึงอยู่ในโลกได้อย่างงดงาม แต่โลกไม่อาจดึงเราให้จมอีกต่อไป ไม่ยึด ไม่ได้แปลว่าไม่รัก แต่คือรักอย่างรู้เท่าทัน ความรักที่มีสติ ไม่ใช่การผูก แต่คือการปล่อยให้สิ่งที่รักได้เป็นของมันเอง เราอาจยังคิดถึง ยังห่วงใย แต่จะไม่มีการดึง ไม่มีการรั้ง เพราะความรักที่แท้ ไม่ต้องการให้คนอื่นมาเติมเต็มเรา แต่เกิดจากใจที่เต็มอยู่แล้ว รักแบบนี้ไม่สร้างพันธะ แต่สร้างความเข้าใจ และเมตตาที่ไม่มีเงื่อนไข ใจที่ไม่ยึด จึงไม่เหนื่อยกับการเป็นใคร ชีวิตที่ยึดอยู่กับภาพลักษณ์ ต้องเหนื่อยกับการรักษามันไว้ แต่ใจที่ไม่ยึด ไม่ต้องเป็นอะไรเลย จะเป็นอย่างไรก็ได้ เพราะไม่ต้องปกป้องภาพลวงตา จะถูกชมก็รู้ จะถูกตำหนิก็รู้ แต่ไม่ต้องปั่นใจตาม เพราะมันเห็นว่า สิ่งเหล่านั้นก็แค่เสียงในลม เกิดขึ้นแล้วดับไป นี่คือความเบาที่ลึกที่สุดของชีวิต เพราะเราไม่ต้องแบกคำว่าฉันต้องเป็นใครอีกต่อไป เมื่อไม่มีสิ่งใดต้องคว้า ใจจะนิ่งโดยธรรมชาติ เรามักพยายาม หาความสงบ แต่การหาก็คือการดิ้นในอีกรูปแบบหนึ่ง ใจจะสงบ ไม่ใช่เพราะเราสร้างมันขึ้น แต่เพราะเราหยุดทำให้มันฟุ้ง เหมือนบ่อน้ำที่ใสอยู่แล้ว แต่ขุ่นเพราะเรากวนมัน เมื่อเราหยุด มันก็ใสเอง การไม่ยึดคือการหยุดกวนใจ เพื่อให้ธรรมชาติแห่งความสงบเผยขึ้นมาเอง อิสรภาพแท้คือการอยู่กับทุกสิ่งได้ โดยไม่เป็นของมัน เมื่อใจเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา ความสัมพันธ์กับโลกจะเปลี่ยน เรายังอยู่กับโลก ยังพูด ยังหัวเราะ ยังร้องไห้ได้ แต่ไม่มีการผูกพันทางใจ เพราะใจไม่แบกอีกต่อไป มันแค่รู้ แล้วปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามเหตุ นี่คือความอิสระในท่ามกลางโลก ไม่ต้องหนีไปไหน แต่ไม่ถูกอะไรดึงไว้เลย ใจเช่นนี้จะมีเมตตาที่ไม่มีประมาณ เพราะไม่มีเราที่ต้องการอะไร จึงเหลือเพียงความรักที่บริสุทธิ์ เมตตาที่ไม่เลือกที่ให้ และความกรุณาที่เกิดขึ้นเอง เมื่อไม่ยึดใจจะเปิด เมื่อใจเปิด โลกทั้งโลกจะอยู่ได้ในความรักนั้น ที่สุดของการปล่อยวาง คือไม่มีสิ่งใดให้ปล่อยอีก เมื่อยังเห็นว่ามีสิ่งให้ปล่อย นั่นหมายความว่าเรายังยึดอยู่บางส่วน แต่เมื่อใจเข้าใจอย่างแท้จริง จะเห็นว่าไม่เคยมีอะไรต้องปล่อยเลย เพราะทุกสิ่งที่เคยยึด ไม่เคยเป็นของเราตั้งแต่ต้น ในขณะนั้นเอง ใจจะสงบอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่เพราะได้อะไร แต่เพราะไม่มีอะไรต้องได้อีกแล้ว ก่อนหลับในคืนนี้ ไม่ต้องพยายามทำให้ใจนิ่ง แค่ให้ใจได้อยู่กับความรู้ตัวของมันเอง หลับตาเบาๆ แล้วรู้ว่ากำลังหายใจ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร พูดกับใจว่า ฉันขอวางทุกสิ่งไว้ตรงนี้ ไม่ใช่เพราะไม่รักโลก แต่เพราะเข้าใจว่า โลกไม่เคยเป็นของฉัน ให้ใจได้พัก ให้ใจได้คืนสู่ความเงียบ ที่อยู่เหนือเสียงทั้งปวง แล้วในความเงียบนั้น คุณจะพบอิสรภาพที่ไม่ต้องไปแสวงหาอีกต่อไป